คอนเทนต์ในวันนี้นะครับทุกคนอยากจะมาพูดถึงแนวทางการเขียนโค้ดนะว่าเราจะเขียนโค้ดยังไงให้โค้ดเนี่ยมันมีคุณภาพแล้วก็ได้มาตรฐานเหมือนบริษัทระดับโลกนะครับหรือว่าบริษัทแสนล้านอย่าง AirBnB ที่จะพาทุกคนเนี่ยมาดูแนวทางการเขียนโค้ดของเขาในวันนี้กันนะครับผมก็เรื่องเนี้ยจะเป็นสิ่งที่มีหลายๆคนเนี่ยมักจะมาปรึกษาบ่อยมากนะครับเยอะมากเลยนะครับว่าผมเนี่ยอยากรู้ว่าถ้าเราอยากเขียนโค้ดให้มันดีเนี่ยนะครับมันจะต้องไปดูแนวทางจากที่ไหนนะครับผมเพราะว่าแนวทางในแบบบนโลกออนไลน์เนี่ยมันก็มีหลากหลายรูปแบบใช่ไหมนะครับเราเนี่ยสามารถที่จะดูแนวทางตามเขาได้นะครับแล้วทุกคนก็สามารถเอาแนวทางตรงเนี้ยไปใช้งานในการพัฒนาโปรเจกต์พัฒนาแอปพลิเคชันของทุกคนได้นะครับก็มาดูกันเลยนะครับทุกคนนี่นะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจะแปะลิงก์ตรงนี้ไว้ให้นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าจะเป็น AirBnB JavaScript Style Guide นะครับผมก่อนที่เราจะคลิกเข้าไปที่ GitHub นะครับด้านล่างตรงนี้มันจะเป็นในส่วนของ AirBnB React แล้วก็ JSX Style Guide นะครับเราก็สามารถมาดูแนวทางด้านล่างตรงนี้ได้นะครับแต่จริงๆเดี๋ยวผมจะพามาดูที่ GitHub นะฮะ โอเคปุ๊บคลิกเข้ามานะครับนี่ทุกคนก็จะเจอนะครับกับหน้านี้เลยนะฮะก็แนะนำนะว่าทุกคนสามารถที่จะ fork นะครับหรือว่ากด star ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมกดไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ครับทุกคนเลื่อนลงมาดูด้านล่างนะครับผมนี่นะครับก็จะเห็นว่าเขาจะมีนะครับเป็น AirBnB JavaScript Style Guide นะครับอันนี้สำหรับใครที่เขียน JavaScript หรือพูดง่ายๆคือนักพัฒนาเว็บทุกคนเนี่ยนะครับก็สามารถมาดูแนวทางตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ทุกคนจะเห็นว่าพอเราเลื่อนลงมาเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของ author style guide ด้วยนะครับทุกคนก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูได้เนี่ยอย่างเช่นตรงนี้เป็น React นะครับแต่ทีนี้เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับเขาจะมีสารบัญนะหรือว่า table of contents นะครับนี่ก็จะมีตั้งแต่ 1 จนถึง 39 เลยนะครับเนี่ยเราก็สามารถมาดูได้นะครับลองเลื่อนลงมาดู อย่างเช่น type นะครับก็ใน JavaScript มันก็จะมีเป็น primitives นะครับมี complex อะไรพวกนี้นะครับซึ่งพวก primitives เนี่ยมันก็จะมีตามนี้ string number boolean null undefined symbol big int นะครับหรือว่าถ้าเป็น complex เนี่ยก็จะมี object array function นะครับ โอเคนะฮะจริงๆเนี่ยมันก็เป็นพูดง่ายๆว่าเป็นพื้นฐานเลยนะครับที่ทุกคนจะต้องรู้นะเนี่ยยกตัวอย่างเช่นการสร้าง Object เห็นไหมนะครับเขาก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยใช้เป็น literal syntax สำหรับการสร้าง Object นะครับนี่ก็คือเนี่ยเขาจะมีว่าด้านบนนะครับถ้าเราใช้เป็นการ new object เนี่ยก็จะไม่ค่อยดีนะครับแต่ถ้าใช้เป็นนี่ฮะ object literal ก็คือปีกกาแบบเนี้ยก็จะดีกว่านะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขียนสั้นแล้วก็อ่านง่ายนะครับผมเนี่ยมันก็จะมีนะครับให้เราดูนะครับว่าเราควรเขียน JavaScript ยังไงให้มันดีให้มาถูกต้องนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวพาเลื่อนลงมาดูนะครับนี่อย่างเช่น array นะเห็นไหม ก็จะให้ใช้เป็น literal syntax แบบนี้นะครับ ก็คือเป็น brackets นะครับ โอเคนะเนี่ย ก็จะมีเยอะมากๆนะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้พาทุกคนมาดูหมดนะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนลองเข้ามาดูนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นแนวทางการเขียนโค้ดที่ดีมากๆนะครับ ที่เราสามารถทำตามได้นะครับ โอเคนะครับนี่ ก็ถ้าเราเลื่อนขึ้นมาด้านบนเนี่ย เราสงสัยเรื่องไหนนะครับ อย่างเช่นอ่ะ การแบบว่าใช้แบบ functions หรือว่า arrow functions เนี่ยนะครับ มันใช้ยังไงเนี่ย เราก็มาดูเห็นไหมนะครับว่าด้านบนนะฮะเขาก็จะแนะนำว่าตรงนี้คือไม่ดีนะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็คือเป็นการใช้ arrow function ก็จะดีกว่านะครับ ซึ่งเขาก็จะมีคำอธิบายตามนี้นะครับ โอเคนะอ่ะทีนี้นอกเหนือจาก JavaScript เนี่ยนะครับ ก็คือทุกคนสามารถที่จะมาดูในส่วนของ React ได้อ่ะก็ลองมาดูกันสักนิดหนึ่งนะครับนี่ฮะสำหรับใครที่เขียน React นะฮะบอกเลยว่าแนะนำเลยนะครับผมนี่เขาก็จะมีนะครับ จริงๆเนี่ยรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้นะครับอัปเดตนะล่าสุดนะฮะก็คือ 2 ปีที่แล้วนะครับ แต่จริงๆก็ยังใช้ได้อยู่นะปัจจุบันนี้นะครับนี่เห็นไหมเขาก็จะมีให้เราดูนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นมาด้านบนก่อน อย่างเช่นอ่ะเรื่องของ props นะครับ ลองคลิกมาดูนะครับ เห็นป่ะว่าการที่เราจะใช้ชื่อ props เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่า always use camel case for prop names นะครับ or Pascal case if the prop value is a React component นะครับนี่เห็นไหมนะครับว่าการที่เราจะใช้ prop หรือว่าตั้งชื่อ prop เนี่ยก็คือไม่ควรทำแบบนี้เห็นไหมนะครับเนี่ยไม่ควรที่จะตั้งชื่อแบบนี้นะครับพิมพ์ใหญ่มาก่อนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ควรตั้งชื่อแบบมี underscore นะครับอันนี้ก็ bad นะส่วน good นะครับก็คือเราใช้เป็น camel case เห็นไหมมีพิมพ์เล็กก่อนแล้วก็ค่อยมาพิมพ์ใหญ่แบบนี้นะครับผมหรืออาจจะเป็นการตั้งชื่อแบบนี้ก็คือเป็นพิมพ์ใหญ่ตัวแรกนะครับนอกนั้นก็พิมพ์เล็กหมดอะไรประมาณนี้นะครับเห็นปะ นี่นะครับเนี่ยมันก็จะเป็นแนวทางที่แบบว่าเราจะได้เรียนรู้ว่าถ้าเราอยากจะเขียนโค้ดให้มันถูกต้องถูกตามมาตรฐานนะครับเหมือนกับบริษัทเนี่ย AirBnB ก็คือเป็นบริษัทระดับโลกเลยนะครับเราก็สามารถอ้างอิงจากตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งก็เรียกได้เลยว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆที่ทุกคนจะต้องรู้นะสำหรับใครที่อยากจะมาเขียนแบบ JavaScript หรือว่า React นะครับเนี่ยเขาก็จะมีให้ดูหมดนะฮะ นะครับผมโอเคนะอันนี้ก็ใช้เป็นแหล่งที่เราสามารถดูอ้างอิงได้นะครับจริงๆมันจะมีหลายเรื่องเลยนะครับก็เราค่อยๆแบบมาดูนะครับค่อยๆเก็บไปเนี่ยจริงๆหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ว่าทุกวันนี้อ่ะอย่างคลาสเนี่ยก็ไม่ได้ใช้และอาจจะไม่ต้องดูก็ได้นะครับเราก็มาดูเรื่องอื่นๆนะครับนี่โอเคนะครับทุกคนก็สงสัยเรื่องไหนสามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะครับผม ทีนี้นะครับก็เดี๋ยวกลับมาดูนะครับหน้านี้อีกรอบหนึ่งนะครับนอกเหนือจาก React เนี่ยมันจะมีพวกCSS in JavaScript นะ CSS แล้วก็ Sass นะครับผมนี่ตรงเนี้ยเราก็สามารถมาดูตัวอย่างได้นะครับ โอเคนะครับนี่อันนี้จะเป็น CSS นะครับการเขียน CSS หรือว่า Sass นะครับว่า เราควรจะเขียนยังไงเห็นไหมนะครับว่าเนี่ยมันก็จะมีแนวทางในการเขียนนะครับ ให้เราสามารถดูได้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกส่วนหนึ่งนะครับ ทุกคนก็คือนอกเหนือจากพวกแบบแนวทางในการเขียนโค้ดนะเขาจะมีตรงนี้ด้วยนะครับ resources นะนี่ทุกคนสามารถคลิกมาปุ๊บนะครับ ก็คือเขาจะมีแหล่งแนะนำนะครับ เป็นการเรียนรู้นะ อย่างเช่นอ่ะถ้าเกิดว่าเราจะเรียนรู้ ES6 plus นะครับ นี่ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ หรือว่าเนี่ยพวกมาตรฐานอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ นี่พวก linters ต่างๆนะครับผมหรือว่าเป็นstyle guides ตัวอื่นๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับโอเคนะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีหนังสือนะครับ เผื่อใครสนใจลองกดเข้าไปดูได้นะ อย่างเช่นเนี่ย JavaScript the good parts นะฮะ ก็ลองคลิกเข้ามาดูเห็นไหมเขาก็จะลิงก์มาที่เว็บไซต์นะครับ อย่างเช่น Amazon นะครับ เราก็สามารถกดสั่งซื้อได้นะครับผมนะฮะ เนี่ยคือเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีมากๆนะครับ ที่อยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนเนี่ยได้รู้กันนะครับผมเพราะว่าก็สำคัญมากๆสำหรับนักพัฒนาทุกคนเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องจำเป็นมากๆที่เราจะต้องรู้พื้นฐานพวกนี้นะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถเขียนโค้ดได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ได้มาตรฐานนั่นเองนะครับผมโอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้จารย์โอมนะครับผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้นะครับ เพียงแค่สมัครสมาชิก Supporter เดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะได้รับนะครับก็คือจะเป็น badge เท่ๆ แบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นป้ายติดชื่อในช่องแชทนะครับ แล้วก็ Custom Emoji นะครับเอาไว้ใช้เล่นกันได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโพสต์ลับนะครับที่เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับที่จะสามารถเห็นโพสต์นี้ได้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่สมัครเป็น Membership นะครับก็ขอให้ติดตามแล้วก็ support จารย์โอมไปนานๆเลยนะครับผมจารย์โอมรักทุกคนครับ